ครับเนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับก็จะมีอายุครบ 50 ปีนะครับในปี 2566 นะครับตั้งแต่เรา ก่อร่างสร้างตัวเป็นวิทยาลัยครูกาญจนบุรีมาในปี 2516 นะครับผ่านการเป็นสถาบันราชภัฏ จนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏในปัจจุบันนะครับก็ผ่านมา 50 ปี นะครับเพราะนั้นเนื่องในโอกาส ที่จะครบรอบ 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับในนามส่วนตัวในฐานะที่เป็นบุคลากร ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับก็อยากแสดงความยินดีและชื่นชมนะครับในการที่ มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นใน โอกาสครบรอบ 50 ปีในปี 2566 นี้นะครับก็ขอให้ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีที่รักของพวกเราทุกคนนะครับก็ ก้าวหน้าเจริญเติบโตไปอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่ง ทางวิชาการและวิชาชีพของท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบนะคะ 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ดิฉันนะคะขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้บริหารคณาจารย์ นักศึกษาศิษย์เก่า ตั้งแต่ที่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบันที่ได้ร่วมกันในการพัฒนามหาวิทยาลัย นะคะ ไม่ว่าทั้งในเรื่องของทางด้านกายภาพและด้านคุณภาพ จนเป็นที่มีชื่อเสียงนะของจังหวัดกาญจนบุรี และก็ทั้งในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอน เรื่องของการวิจัย เรื่องของการบริการวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณาจารย์และนักศึกษาของเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการผลักดัน แล้วก็พัฒนาชุมชนท้องถิ่นของเรา ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่อยากจะให้มหาวิทยาลัยราชภัฏ เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาท้องถิ่น ในโอกาสนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งในจังหวัดกาญจนบุรีและสากลโลก จนบันดาลให้กับผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา ในการที่จะช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัยของเราให้มีความยั่งยืน เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวจังหวัดกาญจนบุรีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะด้วย ปีปัจจุบันพ.ศ. 2566 เป็นปีที่สำคัญ ซึ่งมหาวิทยาลัยครบรอบ 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จะเห็นว่าจากสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งก่อตั้งตั้งแต่ปี 2516 จนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยมหาวิทยาลัยครบรอบ 50 ปี ก็ขอให้มหาวิทยาลัยเป็นที่พึ่งของชุมชนท้องถิ่น แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อย่างยั่งยืน
ค่ะเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ขอร่วมแสดงความยินดีและส่งความปรารถนาดีมายังบุคลากร รวมทั้งผู้บริหารมหาวิทยาลัยทุกท่านนะคะ ดำเนินกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยไปด้วยความราบรื่นนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไปค่ะ
พวกเราคือคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน ซึ่งมีความตั้งมั่นตั้งใจนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่บริบทความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นสืบไป
ในโอกาสครบรอบ 50 ปีของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้กับท่านผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ให้มีกำลังกายกำลังใจในการร่วมกันผลิต บุคลากรที่มีคุณภาพให้กับประเทศ แล้วก็ร่วมทำงานกับชุมชน เติบโตไปกับชุมชนอย่างเข้มแข็งต่อไปนะอันเป็นภารกิจหลักนะครับของเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ในโอกาสนี้ดิฉันขอให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้ยังคงเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความหวัง ให้กับกลุ่มคนที่เชื่อว่าการศึกษาจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้เช่นที่เป็นมาตลอด 50 ปีนะคะ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เมื่อมองย้อนกลับไปนะครับ จากต้นกำเนิดของเราเป็นวิทยาลัยครูกาญจนบุรี สู่สถาบันราชภัฏกาญจนบุรี มาวันนี้ได้มีการเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นสถาบันอุดมศึกษาคู่ชุมชน ในพื้นที่ภาคตะวันตกมาอย่างยาวนาน เมื่อนับอายุได้ 50 ปีแล้ว ถ้าเทียบกับคนก็เป็นวัยฉกรรจ์ที่มีเรี่ยวแรงพร้อมในการดำเนินพัฒนาชุมชน เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าพ่อหลักเมือง ดลบันดาลให้บุคลากรข้าราชการพนักงาน นักศึกษาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถนำความรู้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ไปพัฒนาชุมชนให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาคู่ชุมชน
ครับในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครบรอบ 50 ปี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีความภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนทำให้มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการตลอดจน ได้จัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองต่อความต้องการของนักศึกษาในพื้นที่ ทางด้านวิชาการมหาวิทยาลัยก็ได้ มุ่งเน้นทำให้มหาวิทยาลัยนั้นได้เป็นส่วนเติมเต็มทำให้สังคมได้เกิดการพัฒนาผลิตบัณฑิตที่เป็นไปตามความต้องการของสังคม ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยครบรอบ 50 ปีนี้ ในนามของผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขอให้มหาวิทยาลัยตลอดจนบุคลากรทุกท่านได้มีความสุขความเจริญ และมีความ ก้าวหน้า ในเรื่องวิชาการและตลอดจนการพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น ทั้งปัจจุบันนี้และตลอดไปขอบคุณครับ
ครับเนื่องในโอกาสวันครบรอบ 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ก็ในนามของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็ขอ อวยพรให้ บุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ มีความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็เป็นกำลังสำคัญ ในการยกระดับการพัฒนาท้องถิ่น ให้เกิดความยั่งยืน ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เรามีความมุ่งมั่น ที่จะส่งเสริมการพัฒนา ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมไปถึงการนำ นวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วยส่งเสริมในการพัฒนาท้องถิ่น แล้วก็ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับชุมชน ทั้งจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดโดยรอบครับ
เนื่องในโอกาสวาระครบรอบ 50 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ดิฉัน ดร.บรรจพร อินดี คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ขอแสดงปณิธานที่มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการให้ครบตามพันธกิจที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การบริการวิชาการ การวิจัย และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการดำเนินการเพื่อให้ตอบรับต่อความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อให้ชุมชนและท้องถิ่นได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ผมในฐานะคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอำนวยอวยพรให้มหาวิทยาลัย มีความยั่งยืนเป็นแสงสว่างของท้องถิ่น และเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขของบุคลากร ผู้มาติดต่อและคนในท้องที่ครับผมขอบคุณมากครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี ในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ปี 2566 นี้ มหาวิทยาลัยของเราได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสังคมชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ผมคิดว่าจากนี้ต่อไป เราจะก้าวไปพร้อมๆกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษา ที่มีคุณภาพ และมีชื่อเสียงต่อไปขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเรานะคะ ก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 50 นะคะ ก็ขอให้มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนี้อยู่คู่กับจังหวัดกาญจนบุรี และก็ท้องถิ่นของเรานะคะ ร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญยิ่งขึ้นค่ะ
จากวิทยาลัยครูสู่สหวิทยาลัยทวาราวดี สถาบันราชภัฏ และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เราก็ ครบรอบ 50 ปีในปีนี้ ที่ผ่านมาผ่านอุปสรรคมามากมาย กว่าจะมีได้ทุกวันนี้ ทุกคนทุ่มเท ทุ่มแรง ทุ่มใจเพื่อมหาวิทยาลัยของเรา ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยมีอายุครบรอบ 50 ปีในปีนี้ ก็หวังว่าทุกคนคงจะทำงานกันอย่างมีความสุข และนำพามหาวิทยาลัยของเราก้าวหน้าเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาประเทศชาติสู่สากลต่อไป
เนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะได้ครบอายุ 50 ปีนะคะซึ่งก็ถือว่า ถ้าเทียบกับอายุของคนเราก็ถือว่าเป็นช่วงวัยเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหรือการวิจัยบริการวิชาการหรือการพัฒนาในเชิงพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าในส่วนของงานที่เราจะดำเนินการต่อไปเพื่อให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการยอมรับและเป็นที่เชื่อถือได้ของชุมชนสังคมนะคะในนามของผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาก็ ตั้งใจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาโดยเฉพาะในเรื่องของงานด้านวิจัยและบริการวิชาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของ กาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบของมหาวิทยาลัยเราต่อไปค่ะ
ค่ะเนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้งสถาบันการศึกษาแห่งนี้นะคะ 50 ปีนะคะ โดยเริ่มจากการเป็นวิทยาลัยครูนะคะ แล้วก็เป็นสถาบันราชภัฏจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยยกฐานะมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ยดิฉันขออวยพรให้ท่านผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร แล้วก็รวมถึงนักศึกษาทุกๆคนนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ มี พัฒนาการในชีวิตในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็หวังว่าสถาบันการศึกษาแห่งนี้เนี่ยจะเป็นที่พึ่งของชุมชนนะคะมีส่วนในการพัฒนาชุมชนและสังคมของเรา ช่วยให้บุคลากร ช่วยให้ประชาชนของเรามีงานมีงานนะคะ ยกระดับทั้งด้านรายได้แล้วก็ความเป็นอยู่ค่ะ ก็ ในส่วนตัวก็ หวังว่าตัวเองจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมของเราจังหวัดของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ